กับสายธารที่2เลยดีกว่า สายธารที่2ได้แก่สายธารแห่งเพลงพื้นบ้านค่ะ เรียกว่าเพลงพื้นบ้านเนี่ยเป็นศิลปะที่เกิดจากวิถีชีวิตชนบท บอกเล่าเรื่องราวที่สวยงามผ่านภาษาที่ง่ายและงาม โลดแล่นไปกับท่วงทำนองที่สนุกสนานของชาวบ้านนะคะ เพลงพื้นบ้านนะคะจริงๆแล้วเนี่ยมีหลายประเภทหลายชนิดมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพลงอีแซวเพลงชอย เพลงเรือ เพลงเกี่ยวข้าว เพลงพวงมาลัย เพลงขอทานลำตัดเอ่ยมีหลายอย่างมากเลยค่ะ แต่ว่าสิ่งที่ถือเป็นความภาคภูมิใจของคนสุพรรณบุรีก็คือเพลงอีแซวเพราะว่าเป็นเพลงที่ครูบาอาจารย์ชาวสุพรรณบุรีของเราเองเนี่ยได้เป็นผู้รังสรรค์ทำนองขึ้นมา รังสรรค์ทำนองและเนื้อหาที่สวยงามและส่งต่อกันมายาวนานเกิน100 ปีแล้วนะคะ สามารถพูดได้เลยว่าสุพรรณบุรีคือเมืองหลวงของเพลงอีแซวนี่ขออนุญาตโม้สักนิดหนึ่ง นอกจากนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะเราก็ยังมีศิลปินแห่งชาติ ทางสาขาศิลปะการแสดงเพลงอีแซวเป็นของตัวเองถึง2ท่าน นั่นก็คือแม่บัวผันจันศรีซึ่งเป็นครูของคุณแม่ขวัญจิตศรีประจันนะคะ แล้วแม่ขวัญจิตเองเนี่ย ก็ได้ทำการ สืบสานถ่ายทอดส่งต่อองค์ความรู้เหล่านี้ให้กับเยาวชนในจังหวัดสุพรรณบุรีรวมทั้งผู้ที่มีความสนใจในเพลงพื้นบ้านมาอย่างยาวนานเรียกว่าสอนกันมาตั้งแต่สาวๆจนตอนนี้เป็นสาวใหญ่ถึงใหญ่มากแล้วก็ยังสอนอยู่นะคะ แล้วเพื่อไม่ให้ท่านผู้ชมเสียเวลารอนานเกินไปเราก็มีคลิปเพลงพื้นบ้านมาฝาก แล้วเพลงพูดถึงเพลงพื้นบ้านสุพรรณก็จะเป็นคลิปของใครไปไม่ได้เลยนอกจาก ผู้หญิงที่สวยที่สุดในจังหวัดสุพรรณบุรีคนนี้ก็คือคลิปของคณะคุณแม่ขวัญจิตศรีประจันค่ะ ก่อนที่จะนำเข้าคลิปเดี๋ยวจะร้องโชว์เสียงให้ฟังสักนิดหนึ่ง คุณผู้ชมขาเชิญทัศนาขับขานเอิงเอยแล้วขับขานมาฟังเพลงพื้นบ้านให้เบิกบานสบายเอยแล้วสบายเชิญรับชมเลยค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ ท่านผู้ชม แล้วก็บรรดา แฟนสมัยโบราณ และก็สมัยใหม่ วันนี้จะร้องเพลงโบราณเป็นเพลงอีแซวเรื่องเมืองสุพรรณสร้างสรรค์การดนตรี ก็วันนี้มากัน300 ต
ฮะเยอะจังล่ะ
ามนโยบายนะคะ เพราะว่าเราก็ต้อง
อ๋อ
ดูแลให้อยู่เคร่งครัดตามนโยบายของรัฐบาล และตามนโยบายของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีเอาวันนี้ พี่สาวมาร้องก่อนแล้วกัน
ให้พี่ร้องก่อนล่ะ
ให้พี่ร้องก่อน
อ๋อ
เพราะน้องยังตั้งสติไม่ถูก เชิญเชิญเชิญ
ได้ค่ะเดี๋ยวพี่ร้องก่อน
จ้า
ค่ะ
น้องลำให้น้องลำด้วย
ให้น้องรำให้สวยเลยนะคะ
จ้าจะได้รำให้สวยที่สุด
ท่านผู้ชมก็ฟังให้เพราะนะคะ
นั่นแหละถูกต้อง
ค่ะ กองตีดีๆให้หนูค่อม เออเออ เออ กราบสวัสดีน้องพี่ทุกท่าน
แล้วทุกท่าน
มาฟังเพลงพื้นบ้านสักนิดเป็นไร
แล้วเป็นไร
มาฟังเพลงพื้นบ้านกันสักนิดเป็นไรนะจังหวะสนุกละเข้ากับยุคสามชาให้จังหวะสนุกละเข้ากับยุคสามชานะเราเรียกกันว่าเพลงอีแซวแนวไทยช่วงทำนองก่อนเก่ารากเงาโบราณครูเพลงชาวสุพรรณได้สร้างสรรค์สืบสายด้วยจิตวิญญาณผสานเสียงดนตรีมีมากว่า100 ปีผ่านยุคสมัยเป็นมรดกตกทอดนะต่อยอดภูมิปัญญาถ้าช่วยกันรักษาจะมีแต่ความสดใส บทเพลงพื้นบ้านกังวานกวี
บทเพลงพื้นบ้านกังวานกวี
ที่สุพรรณบุรีแดนศิวิไลที่สุพรรณบุรี
แดนศิวิไล
ที่เมืองสุพรรณบ้านฉันบ้านเธอมีสุขเสมอทุกยุคสมัยเราเป็นเมืองยุทธหัตถีวรรณคดีขึ้นชื่อพระเครื่องก็เลื่องลือพุทธคุณไม่คลายรุ่งเรืองเกษตรกรรมสูงล้ำประวัติศาสตร์ทั้งยังเป็นแหล่งปราชญ์ศิลปินน้อยใหญ่ภาษาถิ่นชวนฟังน่ารักจังเธอจ๋าสำเนียงเนอนำหน้าไม่ว่าจะไปไหนบอกว่าแกก็มานะบอกว่าฉันก็มา
แล้วก็มา
นั่นแม่ขวัญจิตก็มา
ห
มากันมากมา
เอ
ย
ยแล้วมากมาย
ช่วยแจวแววเสียงสำเนียงสุพรรณ
แต่ละเสียงสำเนียงสุพรรณ
แววหวานกังวานไม่มีเว้นวา
แววหวานกังวานไม่มีเว้นวาย
ย
พอแล้วล่ะ
พอแล้วพี่เหนื่อยแล้ว
น้องมั่งนะ
แต่ให้หนูเนาะให้หนูร้องมั่ง
หนูจะร้องช้าๆหน่อยนะ
ได้ค่ะ
เพราะว่าเดี๋ยวหนูจะเป็นอากาศซะ <laughs> ฝากเสียงร้องก้องประกาศจากจังหวัดสุพรรณ
แล้วสุพรรณ
เป็นเมืองสร้างสรรค์การดนตรีไว้ ตามคำกล่าวเล่าเสนอว่าสุพรรณเมืองเหนือผิดกว่าเมืองไหนๆเมื่อกี้พี่สาวฉันร้องทำนองซิง
พี่สาว
พี่สาวฉันร้องทำนองซิง
ร้องดีๆหนู
เพราะว่าพี่หญิงเขาได้บรรยาย เป็นเรื่องราวก็ที่กล่าวขานแต่ว่าเมืองสุพรรณยังมีอีกมากมายเป็นเมืองพุทธศาสตร์ประวัติศาสตร์และหลายชาติพันธุ์
แล้วสุพรรณ
และเรามารวมกันพลังใจกาย
แล้วใจกาย
เรามารวมกันพลังใจกายเป็นชนบทอันที่มีความสมเป็นเมืองดีอุดมดินงามน้ำใส เป็นเมืองอู่ข้าวนอู่น้ำมาแต่โบราณ เพราะว่าชาวสุพรรณมีความรักใคร มีแม่น้ำท่าจีนแถวถิ่น แถวถิ่นอำเภอหลายแหล่ง เจอกันมากหลายแต่เราน่ะอยู่ห่างแม่น้ำแต่มีลำคลองมีเรือแพขึ้นล่องเมื่อโบราณผ่านไปแต่เดี๋ยวนี้ปรากฏมากด้วยรถด้วยรา
แล้วรวยรา
ความเจริญเข้ามา เอ่ยแล้วมากมา
เอ
ย
ยแล้วมากมา
เมืองสุพรรณบุรีคนใจดีทุกคน
ย
เมืองสุพรรณบุรีเมืองคนใจดีทุกคนทุกหมู่บ้านตำบลต่างสมัครรักใครด้านพุทธศาสตร์ก็ไม่ขาดขับคานไม่ทำบุญทั่วกันวันพระน้อยวันพระใหญ่ หรือการศึกษาก็น่าสนนะมีไปทุกชุมชนสอนเยาวชนหญิงชายแต่ปัจจุบันวันนี้โอกาสที่เคยเป็น
เอยที่เคยเป็น
เจ้าโควิดมันไม่เว้นเอ่ยแล้ววุ่นวาย
เอ ยแล้ววุ่นวาย
เจ้าโควิดไม่เว้นนะวุ่นวายแต่ว่าเมืองสุพรรณมาตรการเข้มแข็งอยู่กันด้วยพลังแรงรวมกันไว้ ตามมาตรการก็ป้องกันทุกอย่างว่าเมืองสุพรรณยังกระจ่างน่าแจ่มใส และโดยเฉพาะปีนี้มรดกโลกถึงเมืองสุพรรณเราจะตกแต่เราไม่เสียใจ
ใช่
เราต้องส่งไปใหม่หมายวันหน้า จะเก็บผลงานนั้นนาเสนอไปจนได้ฉะนั้นยูเนสโกก็ได้ดูแลศิลปะเก่าแก่ต้องเก็บกันเอาไป
จ้า
ฉะนั้นเมืองสุพรรณขอฝากท่านไว้เถอะหนอ
เอยไว้เถิดหนอ
ต้องขอบคุณอปท.ที่ร่วมแรงร่วมใจ
เอ ยแล้วรวมใจ
ต้องขอบคุณอปท.ร่วมแรงร่วมใจผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีก็เตรียมงานเต็มที่ไว้ให้โรคนี้หายไปเมื่อโควิดมันวายงานยิ่งใหญ่เกิดแน่
เอยแล้วเกิดแน
เมืองสุพรรณบุรีของแท้จะส่งไปไกล
่ เอยแล้วไปไก
ก็ฝากด้วยช่วยฟังเสียงไม่ดังไม่เด่นแต่ถึงจะเป็นนักร้องเล่นแต่ด้วยความจริงใจ
ล
ว่า10 นิ้วนอบนบว่าขอจบเพียงนี้
เอยแล้วเพียงนี
กินเว้ลาหลายนาทีพวกเรานี้เกรงใจ มายังไง เขาจบกันแล้ว
เขากลับ
จบแล้ว
เอ้า
ตอนนี้ก็จะพูดคุยแล้วอะไรล่ะเนี่ยเพิ่งมา
โอ้โห
มาไม่ทัน
มัวนั่งตีชิงอยู่นึกว่าจะอัดต่อ
อ๋อเดี๋ยวก็ค่อยมีใหม่ วันนี้เดี๋ยวเราคุยกับทางบ้านแล้วก็คุยกับพี่หนวด
เอา
พี่หนวดเจนภพ
มายืนให้สวยๆนี่
ยืนให้มันเข้าท่าเข้าทาง
ตรงกลางตรงกลางตรงกลาง
สวัสดีอีกรอบนะคะ ทั้งท่านผู้ชมแล้วก็ หนวดไม้กวาดแต่ว่าหนวดไม้กวาดเนี่ยคนอื่นอาจจะไม่รู้เราก็จะรู้กัน
อ้าว
ในขบวนการเราไม่กี่คนคือนายเจนภพจบกระบวนวันสังเกตไหมหนวดเขาเนี่ยเราสามารถจะเอามาขัดส้วมโทษ
นั่นลูก
<laughs> มาปัดบ้านได้เลยเขาก็ชอบใจในชื่อนี้แล้วก็สวัสดีทุกคนครูบาอาจารย์นะคะเพราะว่าวันนี้ก็จะเล่าเรื่องว่าเพลงอีแซว มาแต่เมื่อไหร่ โดยที่ได้ถามครูบาอาจารย์มาก็เขาบอกมันก็เป็นร้อยร้อยปีซึ่งมีเพลงอื่นๆมาตลอดเช่นเพลงชอยเพลงพวงมาลัยเพลง เกี่ยวข้าว เพลงระบำเพลงเรืออะไรเนี่ยเยอะแยะมาหมดแต่ว่าเพลงอีแซวเนี่ยเขาบอกว่าเป็นเพลงที่เกิดทีหลัง เพราะว่าเกิดประมาณ100 กว่าปีแต่เพลงอื่นๆนะก็คงจะไล่ร้อยปีผ่านมาคงจะไล่แผ่นดินผ่านมาแต่เพลงอีแซวเนี่ยเกิดขึ้นโดยคนสุพรรณบุรี ที่ มาคิดกันเองตามที่ครูเขาเล่าเนาะคิดกันที่วัดป่าเรไรนี่แหละว่าเราก็ร้องเพลงอื่นๆกันเยอะ เขาก็ ยังไม่มีชื่อตอนนั้นเขาเรียกว่าเพลงแคนเพราะว่าจะมีแคนมาเป่า แล้วก็ร้องรำ แต่ว่าร้องในเพลงอื่นกันแล้วก็พอร้องตรงนี้เขาก็จะร้องช้าๆเช่นผู้ชายเขาก็จะร้องว่ามาเถิดกะไรแม่มาเอิงเอยแล้วก็รับเต็มมาเถิดกะไรแม่มาสาวน้อยแม่จะชา จะชารำรายลูกคู่ก็จะรับสาวน้อยแม่จะชาจะชารำรายผู้หญิงก็เอาใครเนอแล้วใครแน่เอ้ยลูกคู่ก็รับเต็ม
ใครเนอแล้วใครแน
ว่าใคร่มาเรียกแม่จะทำไม
ใครจะ
ก็เรื่อยๆมาอย่างเงี้ยแล้วก็ยาวขึ้นเรื่อยๆพอร้องเกี่ยวกันไปกันมาก็อาจจะเป็นเพราะว่า อารมณ์ของคนร้องอ่ะคือบรรทัดเดียวน่าจะไม่จุใจก็ยาวออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆมาจังหวะก็กระชับเข้ามาโดยมีชิงมีกลับมีเสียงปรบมือแล้วก็ ครูก็เล่าว่าพ่อเพลงแม่เพลงมาตั้งถิ่นกันเยอะแยะหมดโดยเฉพาะเดือน 5คือเดือนเมษายนจะมากันมากมายก็ ต่างคนต่างร้องมีเพลงอะไรก็เอามาร้องกัน แต่เพลงอีแซวนี้ ใครก็ถามหลายคนแล้วก็ตอบไม่ได้ว่ามันมาจากไหนยังไงชื่อนี้ แล้วก็เคยถามแม่บัวพันธ์จันซี่แกก็บอกว่าเขาเรียกกันมากูก็เรียกตามไปแต่ว่าเพลงเก่าๆไล่ๆคนยังพ่อกลายจันแดงแม่ทุเรียนสุนทรวิภาสหรือคนเก่าๆเขาก็ยังเรียกเพลงแคนอยู่สมมติว่าร้องเพลงช่อยมาก็อ่ะร้องเพลงแคนกันมั่งดีกว่าซึ่งในตอนนั้นฉันก็เป็นงงมากว่ามันอะไรแน่แต่คำว่าอีเซลเนี่ยก็สันนิษฐานกันไล่ๆคนทั้งพ่อหนวดเจนภพด้วยเนาะ ก็สันนิษฐานว่า แล้วก็อาจารย์อเนกนาวิกมูลก็สันนิษฐานกันว่า มันก็คงจะ การแซวกันพอร้องไปแซวกันไปกันมาเกี่ยวพาราสีทะเลาะอะไรต่อมีอะไรก็คงจะเป็นคำว่าแซวเกิดขึ้น แล้วในยุคนี้ถ้าไปแซวกันบ่อยๆเดี๋ยวสวยเดี๋ยวสวย
โอ้โหนักเลงซะด้วย
<laughs> ไม่ได้ห้ามแซวเด็ดขาดนะคะ
สมัยนี้ไม่ทันแซวแล้วครับแค่มองหน้าก็โดนแล้ว
น่าใช่ แล้วก็พูดกันว่ามันน่าจะเอาไปใส่เป็นเพลงเมื่อก่อนไม่มีเรียกลูกทุ่งหรือลูกกรุงอะไร เขาบอกกูก็เอาไปร้องเรื่อยๆเปื่อยๆแล้วมาตอนล่างๆแล้ว ก็ได้ฟังวิทยุ สถานีวิทยุยานเกราะเขาฟังครูสุรพลด้วยตัวเองเลยฟังแกพูดออกอากาศว่า ไอ้เพลงลูกทุ่งมันก็ไปจากเพลงพื้นบ้าน เนาะเอาไปปรับปรุงไปแต่งไปเข้าดนตรีสากลมันก็เลยไล่ๆเพลงและเพลงแรกนี้ชัดที่สุดเพราะว่าถึงแม้ไม่ชัดก็ไม่มีใครบงการเพราะว่าตอนแม่ไปเป็นขวัญจิตศรีประจันใหม่ๆเนาะ ไม่มีอะไรจะร้องหน้าเวทีเพลงก็ยังไม่ได้เป็นนักร้องอัดแผ่นเสียงก็เอาเพลงอีเซลไปร้องใส่ไปในดนตรีสากล และทีนี้ไม่มีใครร้องรับได้มีแต่ขวัญใจคนเดียวก็เลยร้องไม่ลงไงร้องเรื่อยไป ยาวๆก็กลายเป็นเพลงแหล่ไปอีกเพลงหนึ่งอันนี้ไม่รู้ทำผิดหรือทำถูกทำไปแล้วนะคะก็คงจะพอได้เรื่องนะเพราะมันมาเข้าสู่กระบวนการดนตรีสากลไปแล้วและมาทุกวันนี้เราก็ยังทำกันอยู่เอาเพลงอีเซลไปใส่ดนตรีไปอะไรและโดยเฉพาะพี่สาวพี่ยิ่งนี่เขาก็ไปทำแรปทำอะไรเราก็ที่จริงเราไม่ชอบแรปเราร้องไม่ได้เราไม่เล่นเป็นแรปเราไม่เอาเราไม่ร้องแรปเพราะมันแสบหูฉะนั้นเราร้องธรรมดาก็น่าดูเราไม่ร้องเพลง
อ่าอ่า เออ
เฮ้ยไม่ห้ามกันเลยนะ
ฮะ ดูเพลิน
ดูเพลินคือมันไปได้ทุกอย่างนะแล้วก็มีนักร้องแรปไล่ๆคนนะมา ขอให้เราก็ร้องไปด้วยเอาเพลงอีแซวเนี่ยแต่งใหม่ใส่ไปให้เนื้อมันเข้ากับยุคกับสมัยก็ชิงชิงใช่ไหมชิงชิง
ค่ะค่ะ
ชิงชิงก็ยังมาเราก็ร้องไปด้วยกันเพลงเรือเพลงเกี่ยวข้าวไปเข้าแรปฉะนั้นคิดว่า อันเนี้ยมันปรับเปลี่ยนได้ไม่มีใครห่วงไม่มีใครห้ามนะคะเพราะว่ามัน เป็นของโบราณแล้วก็ ที่เกิดจากสุพรรณบุรีจริงๆก็คือเพลงอีแซวอื่นๆก็มาทั่วไปฉะนั้นคิดว่าใครจะเป็นเจ้าของก็ต้องไปขุดห่วงซุยไปอะไรอะนะฮะเจ้าของ ก็มีบางคนเขาก็อยากจะเป็นเจ้าของอะไรแต่มีอะไร ก็ไม่ว่ากันคิดว่าเดี๋ยวแกก็ตามไปเจอกันที่ห่วงซุยหรือประชาเก่าเอาวันนี้ก็เล่าเยอะแล้วเนาะถ้าใครจะไปพูดขัดตอนไหนอะไรก็ได้นะถ้าไม่ขัดพูดไม่หยุดนะ อ้าวไม่มีใครห้ามไม่หยุดนะค่ะขวัญจิตศรีประจันต์จากสุพรรณบุรีเล่าเรื่องอดีตของเพลงพื้นเมืองนะคะ เพลงอีแซวค่ะวันนี้พอก้อนนะจะเป็นอากาศแล้วล่ะค่ะค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็เป็นผลงานเพลงอีแซวของแม่สาวสุดสวยสวยที่สุดในจังหวัดสุพรรณบุรี นั่นก็คือคณะเพลงอี